สวัสดีครับ พบกับผมซีโน่ amulet ครับ อ่าวันนี้เราจะพามาดู อ่า เหรียญรุ่นที่เป็นตำนานนะ ก็ อ่าเป็นเหรียญที่ผมเคยอยากได้มาครอบครองมานานแล้ว แล้วก็ ในตอนปีหกสามก็ ไม่ทันนะครับ รุ่นนี้ผมผมไม่ได้ทันเล่นนะ ไม่ได้ทันหามา อ่าพอดีไปเจอ ไปเจอในกลุ่มก็ อ่าพอดีก็ จัดมานิดหน่อยนะครับ พอดีเขาอ่าปล่อยให้ในราคาย่อมเยานะ เราก็เลยเก็บมานิดนึงครับ ก็ได้มาไม่เยอะนะ ได้มาเท่าไหร่เนี่ยแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสี่สิบห้าเนาะอ่าได้มาทั้งหมดสิบห้ากล่องนะครับ ก็อาจจะแบ่งปันเพื่อนๆนิดนึงนะ แต่ก็แบ่งให้ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ อยากเก็บไว้เหมือนกันครับ เพราะว่าโอ้โหได้ข่าวมาประสบการณ์เยอะ อ่าของเก๊ก็เพียบนะอ่าใครที่เคยเห็นของเก๊นะ ตามอ่าสถานที่ซื้อต่างๆนะที่เช่าต่างๆ ก็น่าจะรู้กันดีนะครับ ก็ อ่ามีคนใส่เก๊ใส่อะไรกันมาเยอะนะครับ อ่าแล้วก็ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีดูให้นะว่าดูยังไงเก๊ไม่เก๊นะ อ่า อ่าแล้วก็เหรียญรุ่นนี้ก็คือ รุ่นอ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ อ่า เหรียญรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะครับอ่าของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ก็เป็น อ่าเสือหนึ่งถ้าเขาเรียกกันก็จะเป็นเสือหนึ่งนะเสือหนึ่งนี่คือพยัคฆ์แสนล้าน เสือสองก็คือราชาพยัคฆ์นะอ่า จำนวนการจัดสร้างนี่ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่ได้มีข้อมูลตัวนี้เลยอ่าผมไม่ได้หาข้อมูลมานะ แต่พอดีมันเป็นเหรียญเก่าตั้งแต่ปีหกสาม แล้วเป็นเหรียญที่ผมคือเคยอยากทำอ่าอยากรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นอยาก เอามาลงคลิปนะอ่า เพราะว่าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมตั้งใจทำให้เลยนะครับ ครับก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะ หมดไปเยอะครับ อ่ารุ่นนี้ก็พี่ป๋องสุพรรณเป็นคนจัดสร้างนะครับ อ่าแล้วทำอ่า ดูแท้เก๊ยังไงก็มีหลายอย่างนะ อ่าบางทีก็ดูไม่ใช่แค่กล่องอย่างเดียวนะครับก็ต้องดูเหรียญด้วยนะว่ามีตอกอะไรมีลักษณะเด่นตรงไหนยังไง อ่าเขาจะมีใบรายการบอกให้นะครับว่า จุดไหนเป็นจุดที่อ่าแต่ละเหรียญตอกยังไงตอกตรงไหน แล้วก็อ่าตรงไหนตอกรหัสตอกโค้ดนะก็จะมีรายการบอกต่างๆครับคนที่เคยเอ่อเห็นของเก๊นะก็ น่าจะเห็นมาเยอะนะครับตามช็อปต่างๆนะผมไม่เอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวโดนฟ้อง อ่าก็ ลองไปดูนะเพราะว่าผมเอ่อผมเห็น อ่าในในหลายๆที่ครับในหลายๆที่เลยที่มีอ่ารวมๆในราคาพิเศษถูกๆนะ อ่าสองเก้าเก้า สามเก้าเก้าอะไรเงี้ยครับมีแบบรวมๆมิตรอ่าแล้วก็ เก๊ทั้งนั้นนะครับเท่าที่ดูมาก็ เตือนเตือนภัย เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกคนนะครับผู้ชมต่างๆนะที่อยู่ไกลๆกันนะครับอ่าเพราะว่า บางคนก็ ยังไม่เคยได้เห็นนะบางคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วเพราะว่ามันเป็นเหรียญเก่าตั้งแต่ปีหกสามนะและตัวนี้เป็นรุ่นที่ดังแล้วก็มีประสบการณ์ อ่าแล้วก็ อ่า เก๊เยอะจริงๆผมบอกเลยเก๊เยอะมากๆอ่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับก็มีไม่เยอะนะ ก็โม้มาเยอะแล้วครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Xeno Amulet ด้วยนะครับอ่า ครับผมอ่ะเรามาดูกล่องแรกกันดีกว่านี่ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้มา ราคาก็อ่า ก็ปานกลางครับไม่ถึงกับแรงแล้วก็ไม่ถึงกับถูกนะผมก็บอกเลยว่าไม่ไม่ใช่ว่าได้มา ราคาแบบเวอร์มากหรือว่าราคาถูกมากนะมันไม่มีหรอกครับตอนนี้ยิ่งถ้าเป็นของแท้นะครับก็จะยิ่งหายากนะ อ่านี่ครับให้ดูรายการก่อนนี่คือรายการที่สิบห้านะครับ อ่ารายการที่สิบห้าก็จะเป็น เนื้อมหาชนวนลงยาจีวร อ่าแล้วก็จะมีตอกโค้ด อ่าอยู่หลังด้านซ้ายนะหลังเหรียญด้านซ้ายตอกโค้ดชื่ออะไรเนี่ยแบบอะไรมีมีเลยเนี่ย หรืออะไรอ่านี่ด้านซ้ายอ่านี่ครับนี่ครับตอกโค้ดนี่ อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อน นี่ อ่ามีจริงๆเนาะใช่ไหมคำว่ามีป่ะ นี่ครับ หรือเป็นภาษาขอมผมก็ไม่แน่ใจ เออผมไม่ได้ทันดูนะโทษทีนะขออภัยเพราะว่าข้อมูลตัวนี้ผมไม่มีนะ นี่ครับพยัคฆ์แสนล้าน อ่า เดี๋ยวนะผมหาที่โฟกัสให้นิดนึง ครับดูรอยเหรียญอ่านี่ครับ ดูความคมชัด เดี๋ยวจะแกะเหรียญให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยว ไม่ขอแกะทุกเหรียญแล้วกันขอแกะเป็นบางเหรียญให้ดูดูครับอืมนี่ครับ โอ้ยตั้งแต่ปีหกสามนะครับ สวยจริงๆนะนี่ขนาดอยู่ตั้งแต่ปีหกสาม โอ้ ดูครับเป็นมิติมากอ่าเดี๋ยวผมหาไฟให้นิดนึงอ่า นี่ครับ อ่าแล้วเลขโค้ดตอกตรงไหนนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลขโค้ดโอ้น่าจะดูยากมากเพราะ เลขโค้ดนี่ครับนี่ครับ อ่านี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมส่องให้นิดนึง นี่เลขโค้ดเขาจะตอกตรงนี้เลยนะเป็นน่าจะเป็นเลเซอร์ยิงไหม ถ้าผมดูไม่ผิดนะ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ใช้ตัวตอกหรอกครับ เนี่ยครับ อ่า สวยไหมครับ เนี่ยครับ นี่คือตั้งแต่สมัยปีหกสามนะ อ่า พยัคฆ์แสนล้าน อ่า แล้วก็ปีที่แล้วก็เป็นราชาพยัคฆ์นะ เสือสอง อันนี้ก็เสือหนึ่งนะครับผม ถ้าเรียกกันก็จะเป็นเสือหนึ่งเสือสอง เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นประสบการณ์นะ อ่า สวยนะครับ อ่า เนี่ยครับ แต่ว่าของแท้ของเก๊ก็ดูง่ายนะ ดูไม่ได้ยากมากนะครับ อ่า แต่ว่ารายละเอียดการตอกเนี่ยเขาจะมีบอกนะ อ่า แต่ต้องดูใบรายการนะครับ เพราะว่า อ่า ถ้าไม่ดูใบรายการ มันจะมีใบรายการที่บอกอยู่ว่า อ่า เหรียญแต่ละรายการเนี่ยจะตอกจุดไม่ต่างกัน อ่า ไม่ใช่ไม่ต่างกัน ตอกจุดต่างกันต่างๆ เขาจะมีบอก เพราะว่าบางคนไม่รู้นะ อ่า ถ้าไปเจอของปลอมอาจจะแบบ อ่า เขาเห็นว่า เอ้ย ตอกตรงนี้ ตอกตรงนี้เหมือนกันทุกอันเลย อาจจะเป็นของปลอมนะฮะ อ่า เพราะว่าตามจุดแต่ละจุดไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวยครับ น่าเก็บนะครับ โอ้โห สวยมากเลยชนวน ดูสัน ดูสัน อ่ะ ไปเหรียญแรกเนาะ โอ้โห คว่ำไว้ก่อนเนาะ ชื่นใจจริงๆนะฮะ เป็นเหรียญที่ผมเคยอยากได้นะ แล้วก็อยากมีเก็บ แล้วก็ไม่เคยได้มาเลยนะ เพราะว่าหายากจริงๆครับ สภาพนะ หมายถึงว่ามาจากกล่องอย่างนี้เดิมๆอย่างนี้นะ อันนี้คือเอามาจากกล่องแกะสดๆมานะครับ แล้วก็ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะ ครับ เพราะว่า ผม ถ้าเป็นมาจากบางทีกล่องแท้ข้างในอาจจะของเก๊ก็ได้นะ ก็หา หาเจอเยอะนะครับ โอ้ อันนี้รายการอะไรเนี่ย อันนี้เขาเปลี่ยนซองแล้วนะ อ่า ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นทองแดงลมดำลงยาสามสีนะครับ เป็นรายการที่สิบสองนะ แต่ อันนี้จะตอกโค้ดอะไรเนี่ย คล้ายๆเหมือนรูปหยดน้ำเลย อยู่หลังเหรียญด้านขวานะ ลองดู นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ อ๋อ ตอกเป็นยันนะ รูป รูปหยดน้ำเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไปรายการจะบอกชัดเจนนะ เราดู โอ้โห อ่า อ่า ถ้าเก๊ก็ขออภัยนะ <laughs> อันนี้ไม่น่าเก๊หรอกครับ อ่า รับรอง รับรอง ครับ อ่ะเห็นไหมครับ สวยไหมของแท้อืมดูเนื้อก็รู้แล้วครับดูพิมพ์ก็รู้แล้วนี่ลงยาสามสีดูครับ โอ้โหทองแดงลมดำดู ความเก่านะเพราะว่าอยู่มานานนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยด่วนนี่ไหนๆก็แหวกแล้วนะ แหวกนิดนึงนะ อ๋อแหวกนิดเดียวเองเอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวหาเหรียญที่มันแหวกเยอะๆหน่อย อ่าเนี่ยครับแล้วดูต่อโค้ดต่อโค้ดอ่าไหนโค้ดอยู่นี่ โค้ดอยู่ไหนมองไม่เห็น เอาโค้ดหาย โค้ดอยู่ไหน เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นเลยอ๋อนี่นี่นี่โอ้โห แทบจะไม่เห็นเลย นี่ครับโค้ดอ่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ จางๆนะ อ่ะ ดูไปคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับแต่ว่า อ่ามีโค้ดแน่นอนครับเห็นไหมครับ ดู ทองแดงลมดำโอ้โห ผ่านมากี่ปีแล้วสองปีแล้วนะครับนี่ตั้งแต่ปีหกสามนะนี่ปีหกห้านะครับ สวยมากเลย อ่าความยิ่งเก่ายิ่งสวยนะครับนะ พระนะยิ่งเก่ายิ่งดูดีอ่าเห็นไหมครับ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับของแท้นะ เพราะถ้าเราไปเจอเนี่ยยังไงก็บอกเลยครับอ่าถ้าคนเคยไปเช่ามาเผลอเช่ามา อ่าอย่าว่าแต่อย่างนั้นเลยลูกค้ายังเคยเอาของเก๊มาให้ผมดูเลยนะ มา มาถามผมว่าพี่แท้ไหมครับผมก็บอกตรงๆนะว่ายังไม่แท้นะครับ <laughs> อ่าผมไม่ไม่อยากโกหกนะให้เขาดีใจว่าเออเขามี เหรียญอ่าพยัคฆ์แสนล้านเนาะ อ่าแต่ว่าคือดูสภาพแล้วคือไม่ได้เลยครับ ด้วยบล็อกพิมพ์นะแล้วก็ด้วยสีที่ลงยา อ่าแล้วด้วยอะไรต่างๆนะ เออใครๆเคยเห็นก็จะรู้นะว่าโอ้โหชัดเจนเลยครับมันดูง่ายมากครับเก๊แท้นี่ดูง่ายนะ รุ่นนี้นี่ถือว่าก็ก๊อปกันเยอะจริงๆตอนสมัยยุคนั้นอ่ายุครุ่งเรืองของพยัคฆ์แสนล้านเลยนะ อ่าครับ อันนี้จะเก๊หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่นะอ่าแต่ผมดูแล้วยังไงก็ว่าแท้นะ แท้แน่นอนครับไม่มีเก๊แล้วฮะ ตอกตรงซะขนาดนี้ อ่ะมาดูรายการต่อไป โอ้อันนี้โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นทองเหลืองลงยาราชาวดีนะ อ๋ออันนี้เป็นทองทิพย์อ๋อเขาเรียกทองทิพย์เหรอทองทิพย์หรือทองสัตตะ เดี๋ยวดูก่อน อ่า ทองทิพย์กับทองสัตตะทองสัตตะมันจะซีดเนาะอันนี้น่าจะทองทิพย์นะ ผมดูแล้วน่าจะเป็นทองทิพย์นะ ทองทิพย์ลงยาราชาวดีสี่สี พื้นแดงอ่าใช่ บนเขียวอ่าใช่ชัดเจนครับรอบน้ำเงินอ่าก็คือ นี่เนาะ ซุ้มไอ้นี่เนาะอ่าลงยาจีวร ต่อโค้ด อ่ารูปเสือ ใต้ห่วงด้านหลัง ไหน อ๋อนี่ไงครับโอ้โหนี่นี่นี่ ต่อโค้ดรูปเสือนี่นี่นี่โอ้เสือนี่ ด้านหลังใต้ห่วงอ่าเห็นไหมครับ อ่าเขาบอกชัดเจนนะเห็นไหมฮะ อันนี้เลขนี่นี่เลขโค้ดอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าองค์นี้ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมว่าผมจะเก็บนะ อ่า เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่า นี่ให้ชมแบบชัดๆความสวย โอ้โห ตั้งแต่ปีหกสามนะ อืมจมูกโด่งจริง ลงยาจีวรนะโอ้หัวเสือ ชอบจริงๆเลยครับ อ่ะเรามาดูเลขโค้ดนี่นี่เห็นไหมครับ นี่อ่าห้าเก้าห้าเก้านี่อ่าเลขสวยด้วย ครับ สีสันสดใสเห็นไหมครับ อ่า รู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะสีแบบนี้แหละที่เขาจะเอาไปทำเก๊เยอะนะ อ่าผมจำไม่ผิดนะผมผมเคยเห็นเยอะเลย สีตัวนี้แหละสีตัวนี้แหละน่าจะใช่อ่า แต่ว่าการลงจะไม่ได้แบบสวยงามอย่างนี้นะอ่าผมบอกเลย เห็นแล้วก็เย็นมาก โอ้ยไปเห็นของจริงแล้วแบบโอ้ไม่ไหวครับ ไปเห็นของเก๊ของจริงอะนะไม่ใช่ของเก๊ในรูปนะของเก๊ในรูปผมก็ว่ายิ่งไม่นี่แล้วนะไปเจอของเก๊ของจริงนี่แบบโอ้โห ดูไม่ได้เลยครับผมบอกตรง นี่อันนี้มันชัดเจนนะอ่า นี่ครับ อ่ะไป อันนี้ก็ ว่าจะเก็บเองนะเดี๋ยวดูก่อน อ่ายังไงค่อยว่ากัน อ่าอันนี้แยกไปก่อน แยกไปฝั่งนี้นะเอาไปเรื่อยๆครับยังมีอีกเยอะนะเราก็ เปิดให้ดูกันทุกเหรียญนะครับนี่รายการที่สิบหก อันนี้ก็คลาสสิกมากเลยโอ้ยวัยรุ่นไทยเทครับ รายการที่สิบหกทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาจีวร ต่อโค้ดศาลา หลังเหรียญด้านซ้ายนี่เห็นไหมครับเดี๋ยวดูก่อน ต่อโค้ดจริงไหมน่าเห็นไหมครับ อ่าให้ดูกันชัดๆนะ นี่ครับ อ่าเพราะว่ารุ่นนี้ที่อยากจะให้ดูรายละเอียดเพราะว่า เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นแล้วก็ เพื่อนๆที่เคยเห็นแล้วก็จะเห็นทั้งเกทั้งแท้มาเยอะนะ เราก็อยากจะให้เพื่อนเพื่อนๆได้เห็นกันแบบชัดเจนนะครับ อ่าก็เลย รายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ ก็อ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอ่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะโม้เยอะก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ความรู้นิดนึงนะ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แต่ก็อยากอ่าแบ่งปันความรู้ให้นิดนึง ที่ที่พอรู้นะใครรู้อยู่แล้วก็ช่วยๆแนะนำเพื่อนๆกันไว้นะครับอ่า เพื่อนๆจะได้ไม่ไปโดนของเก๊นะแล้วก็ อ่า ได้เก็บของดีๆนะเนี่ยครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยนะ ใครได้มาดูคลิปนี้ก็ โอ้ ครับน่าจะชอบนะ เพราะว่ามีคนที่เคยชอบรุ่นนี้เยอะมากผมจำได้เลย อ่า ตอนผม แรกๆผมก็อยากได้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะผมบอกเลยตอนที่ผมเก็บพระใหม่ๆ ของทางหลวงพ่อพัฒน์นะ อ่าเพราะว่าผมเก็บพระหลายวัด แต่มาถึงถ้าเป็นหลวงพ่อพัฒน์นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ผมอยากได้นะ อ่าลองจากเสือคาบดาบเลยนะ ครับผมอ่า เพราะว่าอ่าผมเกิดปีเสือด้วยก็เลยชอบนะพยัคฆ์แสนล้าน อ่านี่ก็เป็นรายการเดียวกันนะ อ่าอันนี้ก็ต้องตอกโคสาราด้านซ้ายเหมือนเดิมอ่าเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ย ดูง่ายครับ อ่าแล้วก็ดูแผ่นแผ่นลายเนี่ยอ่าบล็อกพิมพ์เนี่ย อ่า คมขนาดนี้ครับ ถ้าปั๊มเก๊ยังไงก็ต้องเบลอร์ครับ ต้องต้องต้องตีจาง อ่าแล้วเก๊เขาก็ไม่มานั่งทำอย่างนี้หรอกครับส่วนใหญ่เขาก็ลงยาเต็มๆเวอร์ๆไว้ อ่า สวยนะครับโอ้โห หาไม่ได้แล้วนะครับรุ่นนี้หายากมากจริงๆนะครับคนมีก็มีเก็บเยอะนะแล้วก็คน จะปล่อยนี่ก็ผมบอกเลยว่าราคาแพงมาก แพงทุกเจ้า ผมไปเจอมาก็โอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยนะ ราคานี่แล้วแต่คนปล่อยนะผมก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเก็บมานานแล้วก็ราคาก็ต้องขึ้นตามธรรมชาตินะครับของวงการพระนะ อ่า ขึ้นลงก็แล้วแต่ความนิยมด้วยอ่าความชอบด้วย อ่าการเวลาด้วยนะ ครับก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับก็อยู่ที่ความพอใจนะ อ่าพอใจคุณพอใจคุณก็เอาไปถ้าคุณไม่พอใจคุณก็หาเจ้าอื่นแค่นั้นเองครับไม่ได้ยากนะ ส่วนตัวนี้ผมก็ เปิดแบ่งปันให้กันนิดนึงนะครับอ่าผมบอกว่านิดนึงนะ อ่าไม่ได้แบ่งปันให้เยอะนะครับก็ อ่า ถ้าใครอยากได้ก็ลองติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ อ่าลิงก์ LINE ไว้ให้นะใคร สนใจก็นี่ได้อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นรายการอ่าตัวเดียวกันนะ ต่อโค้ดที่คล้ายๆเหมือนหยดน้ำแล้วก็มียัน อ่านี่ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องยันผมก็ไม่รู้แล้วนั่นเนี่ยอ่ะ นะครับ อ่า สวยงามไหมครับ อ่าแต่บอกเลยว่าผมไม่ได้เก่งอักขระขอมไม่ได้เก่งเรื่องยันนะ อ่าพระเครื่องก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่พวกอ่าความชอบครับความชอบ ความชอบแล้วก็ ชอบอ่าสะสม ต่างๆเนาะก็เลยอยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับอ่า นี่ก็รายการที่สิบนะรายการที่สิบเป็น ทองทิพย์ลงยาสามสีนี่บนเขียว ขอบแดงนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ลงยาจีวร อ่าเห็นไหมครับชัดเจน นะแล้วก็ทองทิพย์ก็จะตอกโค้ดรูปเสือใต้ห่วงด้านหลังอ่าเหมือนคล้ายๆตัว ตัวตัวรายการราชาวดีเนาะนี่ไหมฮะ อ่าชัดเจนนะครับ รายละเอียดชัดเจนอย่างนี้เนาะ เนี่ยครับ เออผมว่าตัวนี้ก็คล้ายๆว่า คล้ายๆมีเกเยอะนะจำได้เลยจำได้เออ ใครเคยเห็นก็ชัดเจนนะเนี่ยฮะ โค้ดก็มีนะ แต่โค้ดจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในสันแล้วก็ อ่าถ้าส่องปกติจะเห็นแต่ถ้าอยู่ในกล้องก็จะ ยากนิดนึงเนี่ยสองห้าหกศูนย์มั้งเนี่ยอ้าวพศใครเนี่ย โอ้โหถ้าพศสองห้าหกสามนี่ปีเดียวกับที่มันออกเลยเนาะ โอ้โห สวยงาม สองห้าหกศูนย์มั้งเนี่ยใช่เหรอ เออไม่มั่นใจนะน่าจะใช่แหละอ่าสองห้าหกศูนย์เนาะ เนี่ยชัดเจนโอ้โหพศสองห้าหกศูนย์อ่ะ ใครเกิดสองห้าหกศูนย์อ่า <laughs> ยังแวะแวะ อ่าเก็บไปครับ อ่าเหลืออีกแปดกล่องนะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะ วันนี้ผมก็ได้มันไม่เยอะนะเพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ได้เนื้อเงินมานะบอกกันตรงๆนวะก็ไม่ได้มานะก็ได้เหรียญทั่วไปนะนี่ เหรียญทั่วไปก็สวยนะเห็นไหมครับนี่น่าจะสัตตะเนี่ย มันซีดลงมาหน่อย ทองสัตตะแน่นอนอ่าน่าจะเป็นทองสัตตะนะครับ ทองสัตตะลงยาจีวรไหนเนาะ ทองสัตตะลงยาจีวรต่อโคสาลาด้านหลัง ต่อโคสาลาด้านหลังนี่ใต้ห่วงนี่นี่โอ้เห็นไหมครับ อ่าทุกอย่างชัดเจนครับทำอะไรต้องชัดเจนนะ นี่ครับแล้วก็มีโค้ด อ่า แต่โค้ดมองยากจริงๆอ่าครับผม นี่สวย หายากจริงครับรุ่นนี้ ต้องมีเก็บไว้นะ แต่ไม่มีแบ่งให้เยอะนะครับ บอกกันตรงๆนะ ผมมีแบ่งให้น้อยมากเลยฮะ เพราะว่าก็หายากแล้วนะครับ อ่า ถ้าใครสนใจเยอะอาจจะต้องจำกัดนะ อาจจะให้แค่คนละหนึ่งเหรียญนะครับ อ่า อย่าว่าอย่างนั้นเลยพี่ เพราะว่าผมไม่ได้มี เยอะเหมือนชาวบ้านเขานะครับ บางคนอาจจะมีเป็นลัง อ่า บางคนอาจจะมีสิบลัง ยี่สิบลัง หรือห้าลัง หรือเหรียญหนึ่ง อ่า มันก็แล้วแต่คนมีนะ ผมก็มีไม่เยอะก็อยากจะแบ่งให้เพื่อนๆทุกคนได้มีเก็บกันนะ คนละนิดคนละหน่อย คนละหนึ่งกล่องก็พอละ อ่า ครับผม อันนี้ก็เนื้อชนวนอีกแล้วนี่ อ่า เห็นไหมครับ อยากให้มีเก็บเก็บกันนะ เนื้อชนวน นี่เนื้อชนวนก็ตอกนี่ด้านซ้ายเห็นไหมชัดเจนนี่ นี่คำว่ามีเนาะ ผมก็ดูว่าคำว่ามีนะเนี่ย ไม่ได้ดูว่าเป็นภาษาขอมอะไรหรอกเนาะ มีเนี่ย อ่า เราก็มีโค้ดนี่ นี่โค้ด นี่อะไรเนี่ย สี่สามเก้าสองเก้านะ อ่า ใช่ไหม เนี่ยครับ ชนวนนะ ยิ่งไว้นานๆก็ยิ่งสวยนะเนี่ย ขนาดอยู่ในซีลนะ ถ้าถอดออกจากซีลนะ ผมว่า โอ้โห ทิ้งไว้นานๆนี่คงจะ สวยเนาะ อ่า ยุคนี้เขาเน้นถนอมผิว อ่า นี่ก็เป็นสัตตะลงยาจีวร ก็ตอกโคสารานะใช่ไหม อ่า เนี่ยฮะ อ่า นี่ส่องให้ทุกเหรียญเลยครับ อ่า เพิ่มความมั่นใจให้กับ เอฟ ซี นะ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเคยเห็นนะครับ อ่า ถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาดูคลิปนี้ได้นะ ใครที่เคยเห็นแล้วก็ อ่า ใครที่มีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ อ่า อยากให้ทุกคนได้เก็บของแท้นะ ตัวนี้ เพราะว่าเก๊ก็เยอะ อ่า เห็นเยอะจริงๆครับ เพราะว่ามีพี่ๆเขา อ่า พอดีผมเปิดร้านขายของอยู่นะ แล้วก็ พอดีมีพี่เขาเอาพระมาให้ดูก็ ดูให้ อ่า แล้วก็เก๊ครับ อ่า พยัคฆ์แสนล้าน แต่จะไม่ใช้คำว่าเก๊นะ ผมก็ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้คำว่า อ่า ยัง ยังไม่ใช่พี่ ยังไม่แท้นะ อ่า ให้เกียรติกันครับ ถ้าบอกเก๊ก็รุนแรงไปเนาะ อ่า ครับ ใครที่ดูเป็นก็ช่วยๆกันดูนะ ใครที่ดูไม่เป็นก็ศึกษาเอานะครับ ก็ผมก็ อ่า อยากให้เพื่อนด้วยบอกบอกกันนะ อันนี้เนื้อทองสัตตะลงยาสามสีนะ ต่อโคตรศาลาใต้ห่วงเนี่ยนั่นชัดเจนนะ เนี่ยฮะ ต่อโคตรศาลาเนี่ยชัดเจน อ่า ศาลาเบี้ยวแบบไม่รู้ อ่า แต่ศาลาแน่นอนนะ นี่ครับ โอ้ยสวยอะ สวยจัง เอาไปเลี่ยมน่าจะดูดีมากเลย อ่าอ่ะไปครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ครับไม่อยากกินเวลาเพื่อนๆเยอะนะ อ่า ลงคลิปนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะมีอ่า อีกคลิปหนึ่งนะน่าจะเป็นงานหลวงพ่อทอง เจริญพรสามนะของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ รอชมกันได้นะ จะดูคลิปนี้แล้วนะครับ อ่าตัวนี้ก็ต่อโค้ด อ่านี่ครับ ศาลา ตัวนี้ก็เป็นสตาร์ลงยาจีวรอ่าง่ายๆเลย ดูบ่อยๆครับแล้วก็จะรู้เองนะ ครับแต่ละตัวแต่ละเหรียญอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันเนาะ อ่านี่ครับอันนี้ก็เหมือนกันนะ อาจจะพอแบ่งให้กันนิดๆหน่อยๆนะครับอ่า โอ้นี่รายการที่เก้าโอ้โห โอ้เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ต้องเก็บแล้วนั่นเนี่ย สวยจริงๆทองทิพย์ผิวลุ้งลงยาสามสีนะครับตอกโค้ดศาลาหลังเหรียญด้านซ้าย นี่อ่าเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับนี่โค้ดศาลาด้านซ้ายเห็นไหมครับแต่ละจุดมีโค้ดแตกต่างกันไปนะ นี่ครับ อ่าเราอย่าไปคิดว่าเออนี่นะบางทีของเก๊มันอาจจะไม่ตอกมาอาจจะตอกมั่วๆมาก็ได้ครับ แต่ละจุดมีแตกต่างกันนะ โอ้สวยจัง โอ้ยสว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 ย อ่าเป็นหนึ่งหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บนะ สงสัยจะได้เก็บอีกอ่า ครับผมอ่ะเหรียญสุดท้าย เป็นอะไร รายการที่สิบโอ้ตัวนี้ลงยาสามสีอ่า ยอดนิยมยอดเก๊ครับนี่ตัวนี้ นะเอาไปทำเก๊กันเยอะนะนี่ แต่อย่างน้อยให้มีโค้ดให้มีอะไรชัดเจนนะนี่ ครับผม มีโค้ดด้วยนี่ อ่านี่เห็นชัดหน่อยเนาะ อ่าดู ครับเนี่ยครับตั้งแต่ปีหกสามนะ เนี่ยแต่ผมไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับผมบอกเลยว่า เอ่อผมไม่ได้ตามข้อมูลตัวนี้นะเพราะว่าผมลืมไปแล้วนานมาก ตั้งแต่ปีหกสามนะแล้วก็ ตอนนั้นเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะผมเพิ่งเข้ามา อ่าก็เลยไม่ทันพอดีด้วยแหละอ่า ครับ อ่ะ ก็หมดไปแล้วนะสิบห้าเหรียญ ครับผม ครับเป็นไงครับเพื่อนๆก็ยังผมก็ยังไม่ได้มีเนื้อ อ่าเนื้อบนๆที่ยังให้ดูอย่างอย่างเนื้อเงิน ลงยาลายธงชาติเนาะ อ่าเนื้อเงินลงยาลายเสืออะไรอย่างงี้ก็ไม่มีนะ นวะก็ไม่ได้มีให้ดูนะครับอาปาก้าก็ไม่ได้มีให้นะ อ่าก็ยังมีพวกเนื้อนิดหน่อยๆอ่ามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นรุ่นเก่าที่เขาเรียกว่าน่าสะสมน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะ อ่าก็เป็น อีกหนึ่งรุ่นที่ อยากให้เพื่อนๆได้มีกัน อ่าแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับแล้วก็ อ่าดู ชี้จุดต่างๆ อ่า เพราะว่ารุ่นนี้ก็ทำเกเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นประสบการณ์แล้วเป็นรุ่นที่ดัง ในยุคแรกๆเนาะที่ผมเคยเห็นนะเพราะว่าผมก็เข้าวงการมาก็รู้จักรุ่นนี้แหละครับอ่า ครับผม ครับแล้วก็อ่า พรุ่งนี้ อ่าเราน่าจะมีคลิปใหม่ เจริญพรสามหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Xeno Amulet ด้วยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ